อ่ะอันนี้เราเดี๋ยวลองดูรูปนะคะ ก็ไอตัวข้างล่างเนี่ยไอสามสี่อันตรงนั้นนะคะมันก็จะเป็นตัวเอ่อ receptor ใช่ไหมคะ พอฮอร์โมนเนี่ยเขามาจับที่บริเวณผิวด้านนอกของตัว receptor ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้กระตุ้นให้มีการเปลี่ยนแปลงของตัวโปรตีนภายในนะคะ หรือตัว G protein coupled receptor นะคะอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นการทำงานของตัว adenylyl cyclase นะคะ adenylyl cyclase ตัวนี้หรือ เอ ซี นะคะ ก็จะทำให้มีการทำงานหรือเกิดเป็นตัว secondary messenger ขึ้นมา แล้วก็อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของ gene transcription factor ภายในเซลล์นะคะ อ่ะถัดมานะคะเป็นตัว receptor อีกชนิดหนึ่งก็คือ enzyme linked เอ่อ hormone receptor นะคะ ซึ่ง receptor ชนิดนี้ก็คือเป็นเอ่อ receptor ที่ถูกกระตุ้นจากตัวเอนไซม์นะคะ แล้วก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของหรือการ activate ของเอนไซม์ภายในเซลล์นะคะ ก็คือเวลาที่มันมีตัว receptor เนี่ยเอ้ยตัวฮอร์โมนนะคะมาจับที่ receptor ของมันนะคะ มันก็จะกระตุ้นให้มีการทำงานของเอนไซม์ภายในเซลล์เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว guanylyl เอ่อ cyclase นะคะโดเมนนะคะ หรือ tyrosine kinase domain ก็คือไอ้ข้างในนะคะ มันก็จะเป็นการทำงานของเอนไซม์ภายในเซลล์ใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้วเนี่ย พอมีตัว receptor มาจับเนี่ยไอเอนไซม์ภายในเซลล์เขาก็จะมีการกระตุ้นให้เกิดการทำงานเกิดขึ้น เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเปลี่ยนแปลงของตัว transcription factor ภายในเซลล์ของเรานะคะ เด็กๆก็แค่ต้องจำว่าตัวเอ่อ receptor เนี่ยมีประเภทไหนบ้างก็จะเป็น G protein coupled receptor เป็น enzyme linked hormone receptor อ่ะ อ่ะถัดมาเมื่อกี้เราเรียนตัว receptor แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้อันที่ สอง ก็จะเป็น secondary messenger ที่เกิดขึ้น อันแรกนะคะก็จะเป็นตัว adenylyl cyclase อ่าหรือ cyclic เอ เอ็ม พี นะคะ ซึ่งเป็น secondary messenger system นะคะ อันนี้นะคะเป็นเวลาที่ตัว cyclic เอ เอ็ม พี นะคะที่เขาอยู่ภายในเซลล์เนี่ยที่เขาถูก activate โดยเอนไซม์นะคะเขาก็จะมีลักษณะของ เวลาที่มาทำงานนะคะตัว adenylyl cyclase เนี่ยเขาเป็น powerful ของเอ่อ secondary messenger ใช่ไหมคะ เพราะเนี่ยตัวเอนไซม์เอ่อตัวฮอร์โมนเวลามาจับที่ภายนอกเซลล์นะคะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ปริมาณเยอะมากๆ เพราะเนี่ยเขาแค่มาจับที่บริเวณของ receptor นะคะแล้วเสร็จแล้วไอ้ตัว secondary messenger นะคะเขาก็จะทำงานต่อภายในเซลล์เพราะเนี่ยมันก็เลยไปกระตุ้นให้มีการทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงของภายในเซลล์ได้ค่อนข้างเยอะอ่าอย่างเช่นตัวอ่าอันนี้เป็นฮอร์โมนมาจับใช่ไหมคะจับที่ตัว receptor ไอ้เขียวๆข้างบน เสร็จแล้วมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ secondary messenger ข้างในใช่ไหมคะ ก็คืออย่างเช่นตัว เอ ที พี เนี่ยเปลี่ยนหรือไปทำงานของตัว cyclic เอ เอ็ม พี เอ เอ็น พี ใช่ไหมเอ้ย ซี เอ็น พี ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เกิดการ activate ของตัว cyclic เอ เอ็ม พี ขึ้นมา มันก็ไปกระตุ้นให้มีการเปลี่ยนแปลงของโปรตีนภายในเซลล์ใช่ไหมคะ พอเปลี่ยนแปลงปุ๊บมันก็เลยทำให้มีการเกิด cell response ขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดตามขึ้นมานะคะ ซึ่งฮอร์โมนที่ใช้ secondary messenger เป็นพวก adenylyl cyclase ก็ตัวอย่างเช่นพวก เอ ซี ที เอช นะคะะพวกแคลซิโทนินหรือ เอฟ เอส เอช ทั้งหลายนะคะ ตัวที่ สอง ก็คือ phospholipase C นะคะ หรือ พี แอล ซี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่ตัวฮอร์โมนเนี่ยค่ะเข้ามากระตุ้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะไป activate enzyme ที่ชื่อว่า phospholipase C ขึ้นมา เสร็จแล้วไอ้ตัว phospholipase C นะคะเขาก็จะไปทำหน้าที่ catalyze นะคะ แล้วก็ break down ของพวก phospholipid ตัวอื่นนะคะ อย่างเช่น พี ไอ พี ทู เสร็จแล้วพอ ไอ พี ไอ พี ไอ พี ทู เนี่ยค่ะเขาก็จะทำหน้าที่ต่อไปก็คือถูกอพอเขาถูก cleave ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้เป็นตัว ไอ พี ที หรือว่าก็เป็นตัว แดก ขึ้นมาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วไอ้ตัว ไอ พี ที เนี่ยค่ะเขาก็จะไปทำหน้าที่ในการ mobilize ของพวกแคลเซียมนะคะที่มาจากไมโทคอนเดรียภายในเซลล์นะคะ แล้วก็ไอ้ตัวแคลเซียมที่ถูกไมโทคอนเดรีย release ออกมานะคะมันก็จะไป หรืออาจจะเป็น ตัวอื่นนะคะ ตัวอย่างเช่นตัวแคลเซียมเนี่ยเขาก็จะไป activate ตัว secondary messenger อื่นๆได้นะคะ อย่างเช่น ตัวแคลเซียมที่ถูกหลั่งออกมาจาก อี อาร์ ถ้าเป็นใน smooth muscle นะคะ มันก็สามารถไปกระตุ้นให้เกิด muscle contraction ได้ใช่ไหมหรือถ้าเป็นตัวอื่นก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภายในเซลล์ หรือทำให้เกิดการ secretion ขึ้นมานะคะะตัวอย่างของฮอร์โมนที่ใช้ ตัว phospholipase C นะคะ system ก็จะเป็นพวก angiotensin ทู นะคะ gonadotropin releasing hormone นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของฮอร์โมนที่ใช้ secondary messenger เป็น phospholipase C นะคะ อ่ะแล้วก็คราวนี้เป็นตัวสเตียรอยด์ฮอร์โมนนะคะหรือหรือพวกไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ ซึ่งฮอร์โมนที่เป็นพวกสเตียรอยด์หรือไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยหมายถึงอะไรเขาสามารถ diffuse ผ่าน cell membrane เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาไม่ได้มี receptor อยู่ที่ผิวเซลล์ แต่คราวนี้เขาจะมี receptor ของเขาเนี่ยลอยอยู่ในไซโทพลาซึมในเซลล์ หรือบางอันเขามี receptor ที่อยู่ภายในนิวเคลียสเลยอ่ะเวลาที่ตัวฮอร์โมนเนี่ยค่ะเขาผ่านเข้ามาในเซลล์ใช่ไหมคะเขาก็จะไปจับกับ receptor ที่มันล่องลอยอยู่ในไซโทพลาซึมพอจับปุ๊บสร้างเป็น complex ขึ้นมาเนี่ยไอ้ complex ตัวเนี้ยมันก็สามารถไปจับกับตัว ดี เอ็น เอ ได้เลย มันก็เลยทำให้เกิดพวก transcription ต่อขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปมีผลกับการเปลี่ยนแปลงการทำงานของ cellular response ภายในเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแตกต่างระหว่าง สอง อันที่ผ่านมาก็คือตัว amine ฮอร์โมนเปปไทด์ฮอร์โมนเนี่ยค่ะจะจำเป็นที่จะต้องจับกับ receptor ที่ผิวเซลล์ใช่ไหมคะ แต่ตัวสเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ย receptor เขาล่องลอยอยู่ภายในเซลล์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะผ่านตัว Cell membrane เข้ามาแล้วก็มาจับกับ receptor แล้วพอจับกับ receptor ปุ๊บค่อยไปเกิดการเปลี่ยนแปลงของพวก transcription ในนิวเคลียส หรืออันที่สองเขาอาจจะสามารถผ่านเข้าไปในนิวเคลียสได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว receptor ของเขาอยู่ภายในนิวเคลียส เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาไปจับกับตัว receptor ที่อยู่ในนิวเคลียสปุ๊บ ไอตัว receptor ก็ไปจับกับตัว ดี เอ็น เอ ได้เลย แล้วก็ทำให้เกิดการ transcription ได้เลย ก็คือขึ้นอยู่กับว่าตัวเอ่อ receptor เขารออยู่ที่ไซโตพลาซึมหรือว่าอยู่ในนิวเคลียส เพราะฉะนั้นถ้า receptor เขาอยู่ในไซโตพลาซึมเนี่ย พอผ่านเข้าเซลล์เข้ามาเขาก็จับกับ receptor ที่อยู่ในไซโตพลาซึมก่อน แล้วก็สร้างเป็น complex แล้วค่อย ส่งต่อเข้าไปในเอ่อในนิวเคลียสใช่ไหมคะ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้า receptor เนี่ยของเขาอยู่ในนิวเคลียสเลยเขาก็ไปจับกับ receptor ในนิวเคลียสแล้วก็ไปจับกับตัว ดี เอ็น เอ แล้วก็ทำให้เกิด transcription แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของระดับ cellular response เกิดขึ้นมาค่ะ
ไม่เจ็บ
อ่ะอันนี้นะคะก็ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของ concentration ของฮอร์โมนนะคะในระบบเอ่อ circulating blood นะคะแล้วก็ฮอร์โมน secretion rate นะคะก็คือ ในเรื่องของเอ่อ plasma binding protein นะคะในตัว circulation hormone มันก็จะมี half life ของมันใช่ไหมคะ อย่างเช่นเอ่อบางชนิดเนี่ย half life เขาก็จะสมมุติว่าถ้ามันมีตัว receptor อยู่ใช่ไหมคะในเลือดเนี่ยเวลาที่ฮอร์โมนมันถูกหลั่งออกมา มันก็จะไปจับกับ receptor ของมันใช่ไหมคะ ซึ่งตัวพวกเอ่อ เอ่อพวกไม่ว่าจะเป็นทั้งฮอร์โมนแล้วก็ receptor นะคะเวลามันถูกหลั่งออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมี half life ของมันอยู่ เพราะเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาว่าถ้าออกมาจากในเวลาที่เหมาะสมกัน มันก็จะออกฤทธิ์ได้เต็มที่ถ้าระยะเวลาผ่านไปผ่าน half life ของมันเนี่ยการทำงานของฮอร์โมนมันก็จะลดลงใช่ไหมคะเพราะว่าหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวฮอร์โมนถูก half life ของมันกำจัดไปเอง half life หมายถึงว่าเข้ามาในร่างกาย แล้วก็มีการกำจัดโดยกระบวนการในร่างกายของเราเองอ่าอย่างเช่นฮอร์โมนบางชนิดมี half life อยู่สมมติ สิบห้า นาทีเงี้ยพอเราหลั่งออกมาปุ๊บ สิบห้า นาทีถ้ามันใช้ไม่หมดมันก็จะถูกกำจัดออกไปกับร่างกายของเรานะคะ อ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นการเอ่อ regulating ของฮอร์โมนเลเวลในในเลือดของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดหลักๆ ก็คืออันที่ หนึ่ง ก็จะเป็น negative feedback ก็คือเมื่อกี้ที่สอนไปแล้วถ้าสมมุติว่า ร่างกายเราก็จะมีการ detect การเปลี่ยนแปลงของ chemical บางอย่างในเลือดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันต่ำหรือมันสูงกว่าปกติร่างกายของเราก็จะมี Negative feedback ขึ้นไปใช่ไหมคะ เพื่อไปให้หลั่งฮอร์โมนเอามาลดหรือเอามาเพิ่มสารตัวนั้นใช่ไหมคะ หรืออีกอันนึงก็คือมีฮอร์โมนชนิดหนึ่งหลั่งขึ้นมา แล้วก็ไปกระตุ้นการทำงานของ ออแกนบางอย่าง ซึ่งไอออแกนตัวนั้นเนี่ยเขาก็หลั่งฮอร์โมนอีกชนิดขึ้นมา เพื่อไปกระตุ้นให้มีการหลั่งของฮอร์โมนตั้งต้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอ่ะอย่างเช่น ตัวไฮโปทาลามัสเนี่ยมันมีการหลั่งของ แอล เอช ออกมาใช่ไหมคะ แล้วตัว แอล เอช ฮอร์โมนเนี่ยเขาไปกระตุ้นการทำงานของตัว ovary ในร่างกาย เสร็จแล้วไอ้ตัว ovary เนี่ยเขาก็หลั่งตัวเอสตราไดออลออกมาเอสตราไดออลเนี่ยมีผลไปกระตุ้นการทำงานของไฮโปทาลามัสให้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการเพิ่มการหลั่งของ แอล เอช ออกมา อันนี้ก็จะเป็น positive feedback ก็คือมีการหลั่งออกมาเพื่อกระตุ้นให้ฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งเนี่ยหลั่งเพิ่มขึ้น ส่วนไอ้ negative feedback เนี่ยถ้าสมมติว่ามันเยอะ ก็ไปกระตุ้นให้มันหลั่งลดลง ถ้ามันน้อยก็ไปกระตุ้นให้มันหลั่งเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็น negative feedback ส่วนอันที่สามเราจะเรียกว่าเป็นแบบเอ่อ circadian rhythm ก็คืออะไร มีการหลั่งเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามเอ่อนาฬิกาชีวิตของร่างกายเราที่เราเรียกว่า circadian rhythm อย่างเช่น อันนี้เขายกตัวอย่างของตัวคอร์ติซอลใช่ไหมคะ เวลาที่เรานอนเนี่ยร่างกายของเรามีความเครียดเยอะไหมคะ ไม่ค่อยมีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาที่เรานอนเนี่ยค่ะ ระดับของคอร์ติซอลเนี่ยมันก็จะอยู่ต่ำๆใช่ไหมคะ มีการหลั่งอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะ คราวนี้พอเริ่มเข้าสู่เวลา daytime ใช่ไหมคะ เริ่มเห็นพระอาทิตย์ใช่ไหมอ่ะคราวนี้ร่างกายเราต้องเตรียมตอบสนองแล้วว่า วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีความเครียดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอ่าความเครียดจากแบบว่า environment ที่เข้ามากระตุ้นหรืออะไรทั้งหลายนะคะ ร่างกายเราก็จะหลั่งคอร์ติซอลขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะเวลากลางวันเนี่ยระดับคอร์ติซอลของเราก็จะเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วพอเริ่มเข้าสู่ตอนเย็นเห็นไหมคะ ระดับคอร์ติซอลก็ค่อยๆลดลง อ่าในขณะที่ถ้าอย่างเมลาโทนิน ตอนนอนเราต้องการเมลาโทนินเพื่อช่วยให้มีการหลับสนิทใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเมลาโทนินเลเวลเขาก็จะเพิ่มขึ้นในเวลากลางคืนใช่ไหมคะ พอเข้าสู่กลางวันเนี่ยมันก็จะเริ่มค่อยๆตกลง แล้วก็มาเพิ่มขึ้นใหม่ตอนช่วงกลางคืน อันนี้ก็จะเป็นการหลั่งตามระดับของ circadian rhythm อ่าก็คือมีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเยอะหรือน้อยในช่วงเวลาของวันนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของตัว feedback control ของตัวฮอร์โมนฮอร์โมน secretion นะคะอ่ะมันก็จะมี สอง แบบก็คือแบบ A ก็คือเป็น simple feedback นะคะ loop อันนี้ก็จะเหมือนแค่ control ผ่านผ่านหัวหน้าคนเดียวอ่ะอันนี้หมายถึงยังไงอย่างเช่น มีตัวเซนเซอร์ขึ้นมาใช่ไหมคะอ่ะตัวเซนเซอร์เนี่ยเขาก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมาหนึ่งชนิดไปที่ตัว target organ ที่ หนึ่ง เสร็จแล้วไอ้ตัว target organ ที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนชนิดที่ สอง ออกมานะคะ เพื่อไปกระตุ้น target organ ที่สองอ่ะคราวนี้เวลาไอตัว target organ ที่หนึ่งเนี่ยมันหลั่งฮอร์โมนออกมาแล้วเนี่ยเขาสามารถมี negative feedback กลับขึ้นไปที่ตัวเซนเซอร์ได้เลย แล้วก็บอกว่าอ่ะพอแล้วฉันพอแล้วไอ้ target ที่สองมันรับรู้แล้วอ่ะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างว่าอาจารย์เป็นเซนเซอร์ใช่ไหมคะอาจารย์สั่งงานไปที่หัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องก็ไปบอกนักเรียนในห้องใช่ไหมคะอ่ะเสร็จแล้วหัวหน้าห้องก็กลับมาบอกอาจารย์ว่าหนูสั่งงานตามที่อาจารย์บอกเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นแบบ simple feedback อ่าในขณะอันที่สองเนี่ยเป็นเอ่อ hierarchical control อันนี้ก็จะมีการ control หลายชั้นใช่ไหมคะอ่าสมมุติว่าอย่างเช่นตัว cerebral cortex เนี่ยควบคุมการทำงานของ hypothalamus ใช่ไหมคะ ตัว hypothalamus เนี่ยเขาก็สั่งงานออกมาเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งมากระตุ้นที่ anterior pituitary gland ไอตัว anterior pituitary gland เนี่ยเขาก็สั่งงานออกมานะคะให้ไปกระตุ้นการทำงานของตัว adrenal cortex ไอตัว adrenal cortex เนี่ยเขาก็หลั่งตัวฮอร์โมนไปที่ target tissue ใช่ไหมคะ คราวนี้ไอพอ adrenal cortex เนี่ยเขาหลั่งตัวฮอร์โมนออกมาแล้วเนี่ย ตัวฮอร์โมนที่ถูกหลั่งจาก adrenal cortex เนี่ยค่ะเขาสามารถ feedback กลับไปได้ถึงสองเลเวลก็คือกลับไปบอกที่ตัว pituitary เอ่อ anterior pituitary gland ว่าโอเคละฉันสั่งงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถขึ้นไปสั่งการได้ถึงตัวเอ่อไฮโปทาลามัสบอกว่าอ่ะไม่ต้องไม่ต้องกระตุ้น anterior เพิ่มแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้มันทำงานเรียบร้อยแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างเช่น อาจารย์สั่งงานไปให้หัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องสั่งงานต่อไปที่เลขาเลขาห้องใช่ไหมคะเลขาห้องก็ไปบอกนักเรียนในห้องเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเลขาห้องก็กลับมาบอกหัวหน้าว่าอ่ะฉันสั่งงานเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องสั่งต่อ แล้วก็กลับมาบอกอาจารย์ว่าหนูสั่งงานตามที่หัวหน้าห้องบอกเรียบร้อยแล้ว เพราะเนี่ยคำสั่งก็คือสามารถย้อนกลับมาได้ถึงสองเลเวลก็คือกลับมาบอกหัวหน้าห้องแล้วก็กลับมาบอกอาจารย์นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ hierarchical control นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าตัว factor เนี่ยที่มันมีผลกับการทำงานของฮอร์โมนมันมีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งตัว concentration ของฮอร์โมนเนี่ยที่มันอยู่ในเลือดนะคะ ก็คือตัว free form ที่มันจะสามารถไปจับกับ receptor ได้ใช่ไหมคะ อันที่สองก็คือจำนวน receptor ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีฮอร์โมนเยอะแยะมากมาย แต่ว่า receptor เรามีสิบตัวใช่ไหมคะ เพราะเนี่ยมันก็จะจับได้แค่สิบตัวต่อให้เราหลั่งฮอร์โมนออกมาเยอะแค่ไหน เพราะเนี่ยสองอันนี้มันก็จะต้องเอ่อเขาเรียกอะไรมีปริมาณที่สมดุลกันนะคะ หรืออันที่สามก็คือความสามารถในการจับกับ receptor ว่าหนึ่งมันมีความ specific แค่ไหนสองมันมีความสามารถในการจับได้ดีแค่ไหนเอ่อถ้า specific หมายถึงอะไรก็คืออย่างเช่นลูกกุญแจ A ไขได้แค่แม่กุญแจ A ใช่ไหมคะ กับถ้ามันไม่ค่อย specific ก็คือลูกกุญแจ A สามารถไขกุญแจ A B C D E ได้เนี่ย อันนี้ก็จะไม่ค่อยจำเพาะเจาะจงมาก ในขณะที่เรื่องของ affinity ก็คือความสามารถในการล็อกกันให้แน่น หรือว่าจับกันให้แน่นนะคะ ถ้าสามารถจับกันได้แน่นทำงานได้ดีเนี่ย มันก็จะมีผลต่อการกระตุ้นการทำงานของเอ่อ secondary messenger ใช่ไหมคะ หรืออันที่สองก็คือถัดมาก็คือตัวเอ่อ intracellular signal นะคะ อย่างเช่นตัว signal transduction นะคะ ก็คือสามารถจับที่ ดี เอ็น เอ ได้โดยตรงในนิวเคลียสหรือว่าจะต้องผ่านกระบวนการ transcription translation มาก่อนเนี่ยค่ะ ก็จะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะ ที่มันมีผลต่อการทำงานของตัวฮอร์โมนนะคะ อ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเอ่อฮอร์โมน interaction นะคะ อันนี้ก็อันแรกนะคะเราจะเรียกว่าเอ่อ permissive นะคะ permissiveness นะคะ ก็หมายถึงว่าหนึ่งฮอร์โมนนะคะมันเอ่อสามารถไปเอฟเฟกกับ another hormone ได้ไหมนะคะ อย่างเช่นเขายกตัวอย่างตัวไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยมันสามารถไปเพิ่มการทำงานของอีพิเนฟรินได้นะคะ ในการเกิดเอ่อ lipolysis หรือการสลายของไขมันนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าตัวเอ่อตัวไทรอยด์ฮอร์โมนอย่างเดียวเนี่ยออกมานะคะ มันก็จะไม่ได้ทำให้เกิดตัวเอ่อ fatty acid release หรือการสลายของไขมันนะคะ หรือถ้ามีตัวเอพิเนฟรินอย่างเดียวเนี่ย มันก็สามารถสลายไขมันได้นิดหน่อย แต่คราวนี้พอตัวอีพิเนฟรินกับตัวไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยเอามาทำงานร่วมกันปุ๊บเนี่ย มันทำให้มีการสลายหรือการปล่อยของ fatty acid ออกมาได้เยอะ เพราะเนี่ยอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น permissiveness ของตัวฮอร์โมน ก็คือฮอร์โมนที่หนึ่งไปทำให้ไปกระตุ้นหรือไปบวกกับฮอร์โมนที่สองเนี่ยแล้วทำให้ผลของการทำงานเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นอ่ะเด็กๆลองดูที่รูปกราฟใช่ไหมคะอ่ะอย่างไอ้กราฟสีเทาเนี่ยหมายถึงว่าอะไรก็คือว่าไอ้ตัวถ้ามันไม่มีฮอร์โมนทั้งสองชนิดเลยเนี่ยมันไม่มีการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้ไอ้ตัวฮอร์โมน A อย่างเดียวเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามมาใช่ไหมคะแต่หรือมาดูที่ฮอร์โมน B อย่างเดียวสีชมพูใช่ไหมตัวฮอร์โมน B อย่างเดียวเนี่ยเวลาที่เขาทำงานปุ๊บอะเขาก็จะทำงานได้ระดับหนึ่งแต่คราวนี้ถ้ามันมีฮอร์โมน A กับฮอร์โมน B ร่วมกันเนี่ยมันสามารถทำให้มีการเพิ่มขึ้นของประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยเพิ่มขึ้นขึ้นมาเป็นหลายเท่าตัวอ่ะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น permissiveness ของตัวฮอร์โมนที่มันทำหน้าที่ร่วมกันนะคะอ่ะคราวนี้อันที่สองเราเรียกว่า synergistic effect หมายถึงอะไรก็คือ several hormone นะคะสามารถ combine effect กันได้นะคะทำให้มีผลของการทำงานเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีการรวมผลของการทำงานอะมากกว่าตัวเดียว อันเมื่อกี้ต่างกันตรงที่ ฮอร์โมนชนิด A มันไม่ได้กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ฮอร์โมนกับฮอร์โมน B เนี่ยกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แต่ไม่เยอะ แต่คราวนี้พอ A กับ B รวมกันเนี่ยสามารถกระตุ้นการทำงานได้เยอะ อ่ะคราวนี้ไอ synergistic เนี่ยต่างกันตรงที่ฮอร์โมน A เนี่ยเขาก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการทำงานได้ระดับหนึ่ง ฮอร์โมน B เนี่ยก็กระตุ้นให้เกิดการทำงานได้ใกล้เคียงกับไอฮอร์โมน A แต่คราวนี้พอมันมาทำงานร่วมกันเนี่ย มันสามารถกระตุ้นให้เกิดผลได้เพิ่มมากขึ้น อ่ะ ลองเทียบ เด็กๆลองเทียบที่กราฟนี้นะคะ ของอันนี้ synergistic ใช่ไหมอ่ะ อย่างเช่นไอตัวสีฟ้าเนี่ยเป็นการทำงานของฮอร์โมน A ใช่ไหมคะ สมมติฮอร์โมน A เนี่ยที่ทำงานขึ้นมาได้ห้าใช่ไหมคะ อย่างเดียว อ่ะ คราวนี้ฮอร์โมน B สีชมพูก็ทำงานขึ้นมาได้แค่ห้า คราวนี้พอเป็นผลของ A กับ B รวมกันเนี่ย มันทำงานขึ้นมาได้เป็นยี่สิบ อ่ะ ต่างกับอันเมื่อกี้ยังไง อ่ะ อันเมื่อกี้เห็นไหม ฮอร์โมน A อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ฮอร์โมน B เนี่ยถ้าตัวเดียวเนี่ยเขาก็ทำงานได้ห้าเหมือนกัน คราวนี้พอ A กับ B รวมกันเนี่ยขึ้นมาได้เป็นยี่สิบ อืม อันนี้จะต่างกับ permissive กับตัว synergistic จะต่างกันตรงนี้ งงไหม ไม่งงนะ ไปต่อแล้วนะ อ่ะ อันต่อมานะคะก็คือ เป็น antagonist หมายถึงอะไรก็คือฮอร์โมนชนิดหนึ่งมันสามารถไปลดการทำงานของตัวฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งได้ อย่างเช่น ถ้าในภาวะปกติเนี่ยที่มันไม่มีการทำงานของฮอร์โมนทั้งสองชนิดเลยเนี่ย ร่างกายของเราสามารถทำงานได้อยู่ที่เป็นประมาณห้า ห้า เลเวลที่ห้า ก็คือสีเทานี้ใช่ไหมคะ คราวนี้พอมีไอฮอร์โมน A ขึ้นมาเนี่ย การทำงานของออร์แกนเนี้ยมันลดลง อ่ะ คราวนี้ฮอร์โมน B อย่างเดียวเนี่ยไปมีผลกับออร์แกนขึ้นมาเป็นยี่สิบใช่ไหม แต่คราวเนี้ยพอผลของ A กับ B รวมกันอ่ะ มันมีผลไปลดการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ A กับ B รวมกันปุ๊บเนี่ยร่างกายของเราทำงานลดลงมาเหลือแค่สิบเท่าเดิม เพราะเนี่ยหมายถึงว่าฮอร์โมน A เนี่ยไปมีผล antagonistic ของตัวฮอร์โมน B อ่ะ งงไหม ไม่งงนะ อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้เด็กๆไปดูกันนะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ ฮอร์โมนนะคะ กับ gland นะคะ แล้วก็ฟังก์ชัน อันนี้เด็กๆไปอ่านเองได้ก็คือ อย่างเช่น ไฮโปทาลามัส มีฮอร์โมนอะไรออกมาบ้าง ฮอร์โมนอันนั้นมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็น chemical structure ชนิดไหนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของแต่ละ gland ออกมาให้เด็กๆไปอ่านเอา อืม แล้วก็เดี๋ยวให้พักสิบนาที แล้วก็เดี๋ยวมาเรียนต่อ ไปไปพักเนี่ยแล้วกลับมาให้ให้ตามันตื่นหน่อยนะ ไปล้างหน้ามาให้เรียบร้อยนะ